โอเคครับผมก็อันนี้เป็นการอัปเดตหน้างานเนาะก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ถึง ช่วงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวช่างไฟเข้ากระเบื้องเข้าสีเข้านะครับแต่ช่วงนี้ช่างจะตลบอบอวนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหลายๆช่างก็จะเข้ามานะครับ เดี๋ยววันหลังผมมาอัปเดตหน้างานใหม่เนาะก็ฝากขอบคุณ FC ที่ติดตามผมเรื่อยมานะครับนี่เนาะโอเคเดี๋ยวรอดู ความคืบหน้างานต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ นี่เป็นหน้าต่างบาน ที่ใหญ่มากนะครับผม นี่ มองเห็นทิวทัศน์ชัดเจนนี่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ช่างเนาะอย่างที่บอกว่าไม่มีใครถ่ายให้ดูนะครับงานเพราะว่างานยังไม่ จบสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับห้องโถง ประตูกระจกบานใหญ่ นะครับอันนี้ก็บานใหญ่ บานใหญ่ห้องโถงนะครับบานใหญ่บานใหญ่ตรงนี้จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ นี่เป็นฝ้าหลุมนะ ช่างไฟเดินแล้วนี่คือท่อสายเมนนะครับท่อสายเมนเดินเข้ามา สายเมนลงตรงนี้นะครับนี่ห้องโถง วางทีวี นะครับผมนี้นะ ก็วางทีวี อันนี้ห้องนอนที่2นะครับอ้าว อันนี้เจ้าโด้นะครับ เจ้าโด้เนาะเจ้าโด้มานอนเล่นดูนะครับ นี่เป็นห้องนอนที่2มีหน้าต่างบานใหญ่1บานนะครับ นี่เป็นปลั๊กนะครับนี่เป็นสวิตช์เบเกอร์แอร์อันนี้คือเป็นเบเกอร์แอร์นะครับนี่ เราเป็นฝังบล็อกนะครับเราจะไม่ได้เดินรอยบ้านหลังนี้ฝังบล็อกทั้งหมดนะครับบ้านเราเนาะ นี่ช่างกำลังปูกระเบื้อง ห้องโถงนะครับ นี่เป็นทีวีนะครับวางทีวีลงมา อันนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวจะมีซิงค์อยู่ตรงนี้นะครับ ซิงค์ครัวเนาะหน้าต่างของห้องครัวก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับ นี่หน้าต่างบานใหญ่ทั้งคู่นะฮะ อันนี้เป็นเบเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สวิตช์ปลั๊กนะครับ อันนี้ช่างเด่น ช่างเก่าเจ้าเดิมนะครับ นี่ ถ่ายที่ไรเห็นแต่ตูด ไม่เคยเห็นหน้านะฮะ
ไม่ชอบเปิดเผยหน้า
<laughs> ชอบเปิดเผยหน้าเราแต่ตูดถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
เปิดผลงานไม่ค่อยเผยหน้า
เผยแต่ผลงานนะครับอันนี้เป็นลายกระเบื้องที่ช่าง ได้รับจาก เจ้าของบ้านเนาะว่าปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับเจ้าของบ้านเลือกลายน้ำมาเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เนาะ ก็รายละเอียดของงานประมาณนี้ฝ้านะครับฝ้าของห้องครัว สูง3เมตร20ฝ้าห้องโถง3เมตรนะครับห้องนอน2 3เมตรห้องนอน1 3เมตรนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเราใส่ ตัว Connector นะครับตัวนี้เนาะ สายไฟนะครับอย่างที่บอกย้ำว่าเป็นของยาซากิท่อเหลืองนะครับผมวันนี้ช่างไฟเรากำลังร้อยสายอยู่เนาะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ไฟเราทั้งหมด ปูนบัวปูน นี่ก็เป็นอุปกรณ์ไฟเหมือนกันนะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับข้อตรงข้อต่อมีให้นะครับ